ผมจะรอมา โบกรถนะครับ คือไม่มีอะไรทำครับผมจะลองโบกรถจากกรุงเทพเนี่ย ลงไปจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับผม ดูซิว่าวันนี้ผมจะสามารถโบกรถ ลงไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเกือบจะเที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม ก่อนนะ ผ่านไปได้หนึ่งครั้งครับผม ผ่านไปได้หนึ่งครั้งครับผม ไม่รู้ว่าผมจะได้ตอนนี้ผมเดินมาประมาณ 4-5 กิโลนะครับแต่ยังไม่มีรถ คันไหนที่แบบจอดให้ผม ขึ้นไปขี่ดูซิว่าวันนี้ผมจะสามารถโบกรถจากกรุงเทพ ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้หรือเปล่านะครับ Let's go แล้วก็มีรถมา รับผมไปลงพักผ่อนครับ น้องมาระวังรถระวังรถน้อง มาเติมพลังงานก่อนออกเดินทางนะครับนี่เดี๋ยวมาซื้อ เป็นไส้กรอกกับปลาระเบิดครับผม คือกองทัพเดินด้วยท้องครับถ้าไม่มีอะไรลงไปในท้องเนี่ยกองทัพคงเดินไม่ได้ถูกต้องไหมครับ แดดมันร้อนต้องบอกน้อง อันนี้ทอดใหม่อีกรอบเหรอ นี่กำลังลงกระทะครับผมนี่ แถมหน่อยก็ได้เนาะ แถมหน่อยก็ได้ โอเคบอกว่าแถมหน่อยไม่ใช้ยิ้มเลย เดี๋ยวลองถามฝรั่ง Hello Are you sorry you where you go
Eh?
Where you going
Where I'm going?
Oh
Market, market.
market
Yeah.
Phuket
Yeah, no.
So I
I don't know where it is.
okay sorry I okay good คือ ทุกอย่างเนี่ย คนเรามันต้องเติมพลังก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ผมก็ อัดข้าวไปเลยเมื่อกี้จานหนึ่ง แล้วก็มาข้าวเหนียว ไก่จานนึงก็มาเป็นไส้กรอกต่อครับผม หิวมากพลังงานเราเดินเดินแบบเดินไม่หยุดนะพอเดินไปเยอะๆเนี่ย ร่างกายของเราก็เรียกอาหาร ก็เลยต้องกินครับผม อร่อยครับ แล้วผมก็ เดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของผมเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะครับดูซิว่า ใครใจดี จอดผม รับผมไปที่จุดหมายของผมที่จะไปด้วย ได้นะครับ โอเค let's go อากาศมันร้อนๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เอาเป็นว่าระยะทางที่ผมเดินเนี่ยประมาณ 10 กิโลนะครับผมเดิน 10 กิโลแล้ว โอเคครับผม เย้ แล้วก็มีคนมารับผมแล้วนะครับ เย้ ไปต่อข้างในหน่อยนึงครับดีกว่าเราต้องเดินกลางแดดมันร้อนครับผม ที่เขาโบกรถกันเนี่ยขึ้นมาไปกรุงเทพมันก็ต้องอดทนจริงๆนะครับ คนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะจอดให้เราทุกๆคันนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องกังวลเรื่องเขาเป็นใครว่าเป็นโจรหรือเปล่าจะรับกันเนี่ย ก็ต้องวัดดวงกันไปครับผมแต่คนที่ผมเจอคนที่นิสัยดีมากเขาถามไปไหนเขาเลยว่าอาสาจะไปส่งผมที่ เขาสุดทางไหนผมลงตรงนั้นครับผม เฮ้ เย้ คือ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ผมเดินทางประมาณ 10 กิโลได้นะครับ แล้วก็ผมจำได้ว่ามีคน จอดรถให้ผมขึ้นเนี่ยประมาณ 3 คันนะครับ 4 คันได้ครับผม มาถึงตอนนี้ผมมาถึงแถวใกล้ถึงเพชรบุรีนะครับ จากกรุงเทพที่ผมโบกมาใกล้ถึงเพชรบุรีแล้ว ดูซิว่าผมจะไปถึงจุดหมายปลายทางของผมหรือเปล่าครับ ตอนนี้ขอแบบพักสายตาแป๊บนึง โอเค แล้วผมก็ เดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง โอ้ แต่รถคันต่อไปของผมก็ เป็นรถ 6 ล้อนะครับ ขึ้นมา เจอคนกระบี่ครับผมนี่คนกระบี่โบกรถคนกระบี่กลับบ้านครับ ลงที่เพชรบุรีก่อน โชคดีจัง
ลงในรถบ้านก็ได้เดี๋ยว
นี่ แล้วก็โบกรถได้คันหนึ่งคำพี่เขาจะกลับไปลงกระบี่นะครับ ผมก็เลยติดรถแกมาครับผม แกจะดีมาขับรถอยู่คนขับครับ มืดนะในห้องตอนนี้มันมืดมากเลยตอนที่ผมอยู่บนรถ10 ล้อครับผมกำลังมุ่งหน้าไปสุราษฎร์ แต่สุดท้ายแล้วผมก็สามารถไปถึงสุราษฎร์ได้นะครับ ไว้เจอกันที่สุราษฎร์ครับผมขอแบบเอ็นหลังก่อนสักหน่อยสวัสดีครับ